ยกที่สอง เริ่มต้นมานี่ครับมีการสาวหมัดเป็นคนละหมัดสองหมัด นี่ครับ ระหว่างปฏักเอก ซินบีมวยไทยกางเกงแดง ตวงทรัพย์ส.สละชีพแม่ยกสองนี่จะดุกว่ายกแรกครับ เริ่มต้นมานี่ยกแรกก็ยังไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะครับมีแลกกันแบบไปเรื่อยๆแต่ยกสองมาถึงก็ จะมาวัดกันเลย ปฏักเอกเดินขึ้นมาครับนั่นแหละซ้ายกับขวา คนละหมัดนี่ครับ ปฏักเอกแม่พยายามจะสาวหมัดใส่ ตวงทรัพย์ขยับถอย ตวงทรัพย์วางแข้งซ้ายปฏักเอกเดินเข้าไปสาวหมัด ตวงทรัพย์ก็ยิงหมัดขวาจะตอบโต้ยิงแยบซ้ายไป ปฏักเอกวางแข้งซ้ายก็วางแข้งซ้ายอ้าว ไปต่อยโดนเอาบริเวณกกหูครับ ตวงทรัพย์ หัวลอดเชือกครับลุกไม่ขึ้น นอนคว่ำเข้าเมาเลยครับ ลงไปคว่ำเข้าเมาเลยลูกนี้ โดนเข้าไป ครับ ปฏักเอกก็เย็นดีครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นอันว่า ทางปฏักเอกก็ชนะน็อก ปฏักเอกซินบีมวยไทยก็ชนะน็อกทางตวงทรัพย์ส.สละชีพไปในยกที่สองครับ